กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ในส่วนของทางคุณพ่อของทางพระเอกซันได้โพสต์ไว้แบบนี้ ก็มีในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตถึงกับวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง แม่เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดน้อพี่น้อง ในส่วนของทางพ่อพระเอกซันได้โพสต์นั้น แล้วก็มีภาพของทางพระเอกซัน แล้วก็โพสต์แคปชั่นว่า นิ่งเพราะความจริงไม่จำเป็นต้องตะโกนเสียงดัง เหมือนดังคำโบราณว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ป๊าดพี่น้อง โพสต์ดังกล่าวก็เลยมีการจับเอามาถกกันสนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง จากที่ทางเพจดังเพจอีกี้เพิ่นกะได้มีการเอาโพสต์ดังกล่าวมาแชร์ลงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอกว่า พ่อยี่เกเผย ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน หลังจากนั้นพี่น้องทางชาวเน็ตก็เข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันทันทีพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า สมกับเป็นลิเกเนาะ คำคมตลอดกาลเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เอาบาดที่นี่ อายุสิ 100 ปีแล้ว ยังไม่พิสูจน์อีกหรือ บางท่านก็ว่า พิสูจน์ได้ว่าเก่งแต่ปาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขนาดนิ่งคำคมทุกมื้อ อย่าถามถึงตอนไม่นิ่ง แม่งคงคำคมทุกชั่วโมง ฉงฉาน ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า เออ นิ่งจนดับ รู้เรื่องหรือยัง บางท่านก็บอกว่า ถ้านิ่งจริง คงไม่ออกมาโต้ คงไม่ออกมาโพสต์แบบนี้หรอก หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวพี่น้องบอกว่ากาลเวลาพิสูจน์งานน้อยเพราะวันๆหากินแต่กับคำคม ในส่วนของคอมเมนต์ชาวเน็ตเนาะ เพิ่นก็ว่าพิสูจน์ว่าลูกชายเป็นชาวเกาะบ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่ามักผู้ชายปากหวาน ผู้ชายตอแหล แต่ไม่มีผลงาน ก็ต้องยอมหน้าชื่นอกตมแบบนี้ตลอดไป ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า ยังไงก็ยังรู้สึกสงสารแพรวพราวอยู่นะ ว่าซั่นว่า ที่พ้อตั้งแต่ซุมอีหยังก็บ่รู้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคอมเมนต์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ให้ทำให้ได้อย่างคำคมนะ ช้างเท้าหน้าทั้งหลาย ในส่วนของทางชาวเน็ตบอกว่า อย่าดีแต่ปาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง ให้เฮ็ดให้ได้จั่งที่เจ้าของโพสต์ จะได้รู้ไว้ว่ากาลเวลาพิสูจน์คน อันลูกสะใภ้เจ้านั่นละสิรู้แก่ใจเอง กาลเวลามันสิพิสูจน์คนอย่างพวกเจ้าให้เขาเห็น ป๊าดพี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้เกิดเป็นดราม่าเดือดจนได้พี่น้อง บ่ว่าเพิ่นสิโพสต์หยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นประเด็นจนได้ ในส่วนของเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นยังไง กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า